สวัสดีวัยรุ่นเดี๋ยววันนี้มาดูชุด 110i Super Cub บล็อกเครื่องตัวใหม่ 2021 ถึง 2023 ปัจจุบันนะครับผมเครื่องตัวใหม่นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่า 50 มิลอันนี้จะเป็นท่อนตรงนะถือว่าท่อนตรงชุดนี้ครบนะครับผมเดี๋ยวมาบอกอีกทีว่า มันมีอะไรบ้างแนวทางยังไงนะครับผมแล้วก็มีคำถามที่ว่าอะไรที่มันใช้กับบล็อกเครื่องตัวใหม่ที่เป็นเครื่อง 125 ได้มั่งตัวกลมกับตัว 125 ปาวานอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมโอเค อ่ะอันนี้ก็ดูชุดนี้ก่อนแล้วกันอันนี้เป็นชุดท่อนตรงนะไปลาดพร้าว กรุงเทพนะครับผมก็ พิเศษคือสองคนนี้ถามไม่กี่ประโยคย้ำว่าไม่มีกี่ประโยคนะถามชุดนี้ราคาเท่าไหร่ ผมบอกราคาไปน้องเขาจัดเลยนะครับโอนเลยโอ้ใจถึงเหลือเกินแล้วคนนี้ยิ่งหนักไปอีกวัยรุ่นสุรินทร์อีกแล้ว วัยรุ่นสุรินทร์ไปฉายแสงกันอีกแล้วนะครับนี่สุรินทร์อันนี้หนักกว่าเลยอันนี้ชุดเต็มเลยถามไม่กี่คำเองโอนเลยเหมือนกันนี่ชุดนี้ชุดใหญ่เลยเดี๋ยวเอาชุดนี้ก่อนเดี๋ยวมาดูชุดใหญ่อีกทีที่มีฝามีเลยครบทุกอย่างครบ องค์ประกอบโดยรวมเลยนะครับผม สองชุดเนี้ย ที่มันเหมือนกันก็คือใช้วิ่งทริปนะครับใช้งานด้วยวิ่งทริปด้วยนะครับผมก็คือแบบใช้งานทนๆเน้นทนแล้วก็เน้นเป็นรถทริปแล้วก็แรง GPS ก็142ถึง148บวกอยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะครับผมที่ถ้ารถมีทรงจัดทรงเป็นทรงออกเว้นๆหน่อยก็ทะลุ148บวกถึง150กว่าอยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะครับผมอยู่ที่การไล่และนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม ก่อนอื่นก็เสื้อลูกกิ๊บล็อกสลักแหวนสูบครบนะครับผมหัวลูกเนี่ยแต่ละคนจะได้หัวลูกที่ไม่เหมือนกันนะ นี่มีความนูนเห็นไหม บางคนจะได้หัวลูกยกและเป็นหัวนูนแบนนะครับหัวนูนแบนหมายถึงว่ายกขอบขึ้นมานะครับผมมีความนูนเหมือนกันแต่ว่ารูปทรงไม่เหมือนกันเพราะลักษณะการไล่น้ำมันและการใช้งาน ไม่เหมือนกันนะครับผม ต่อมาก็คือแคม เสื้อลูกผมจะบอกงี้ว่าตัวกลมตัวที่เป็นกลมหรือเว็บปาวันบล็อกเครื่องตัวใหม่เนี่ย ที่เป็น125เนี่ยเสื้อลูกใช้ได้นะบล็อกเดียวกันเลยใช้ได้ นะครับผมของรถเดิมถ้าเป็นตัว125มัน50มิลอยู่แล้วอันนี้ก็เป็น50มิลเท่ากับว่าเราจะซื้อแค่ ลูกสูบกิ๊บล็อกสลักแหวนสูบไปก็ได้ก็จะถูกหลักร้อยปลายๆนะครับก็จะเอาไป ใส่ได้เลยในเสื้อเดิมของมันนะครับ แต่ถ้าเป็น 110i เนี่ยมันจะแค่ลูกแค่47มิลนะครับผมก็เอาอันนี้อัพไปก็3มิลแรงเลยเท่ากับว่าถ้าเป็นบล็อกเครื่องตัวเก่าเท่ากับว่าเหมือนกับ50มาทำ53อ่ะแรงเลยนะครับผมส่วนแคมรูปร่างเหมือนกันเลย ถามว่าเอาไปใส่ด้วยกันได้ไหมได้แต่ ไม่แนะนำเพราะว่าตัว 110i กับตัว 125 ย่านเครื่องไม่เหมือนกันนะครับผมไม่เหมือนกันนะครับเรือนหรืออะไรหลายๆอย่างองค์ประกอบไม่เหมือนกันนะครับผมตรงนี้นะครับผม การจุดระเบิดต่างกันนะครับผมแนะนำว่าให้ตรงสเปค110ก็110 125ก็125ดีกว่ารถทิปรถดันโลอะไรก็แตกต่างกันไปอีกรถแข่งอะไรก็ว่ากันไปนะครับมีบูทแคมให้แคมมา900 บาทมันจะแพงกว่าตัวเก่าตัวเก่ามันแค่700ตัวเก่าแค่700แล้วถ้าเป็นแคมแข่งของตัวเก่าเนี่ยเป็นแคมแข่งแคมเชงเลยนะ900แต่พอเป็นบล็อกเครื่องตัวใหม่ราคา900เฉยเลยแต่ถ้าเป็นแคมแข่งของตัวบล็อกเครื่องตัวใหม่ก็จะแพงขึ้นไปอีกนะครับ ต่อมาก็คือสปริงวาล์วคู่นอกเนี่ย ผมย้ำเสมอว่า ให้แนะนำว่าถ้าเป็นแบบ50มิลหรือว่าเดิม cam อะไรก็แล้วแต่จะไป remap อะไรก็แล้วแต่ที่เขาบอกว่า ใช้ remap ได้ถูกต้อง remap แล้วก็ใช้ในย่านรอบที่สปริงวาล์วของเดิมรับได้ถูกต้องได้ได้แต่พอขี่ไปสักระยะเดี๋ยวสปริงวาล์วก็จะล้า พอจะล้าผมแนะนำว่าถ้ามีงบแนะนำว่าเปลี่ยนไปเลยตรงรุ่น ใส่เล็บวงเล็บวาล์วของเดิมได้เลยนะครับย้ำว่าต้องใส่ตรงรุ่นนะเพราะว่าสปริงวาล์วของตัวใหม่กับตัวเก่าความยาวไม่เหมือนกันความกว้างของสปริงก็ไม่เหมือนกันการใส่เล็บวาล์วรีเทนเนอร์ไม่เหมือนกันนะครับผมนะครับ ของเดิมมันแกน5มิลอันนี้มันแค่ 4.5 เองถามว่าเอาของรุ่นเก่ามาใส่ได้ใส่ได้แต่มันไม่ดีมันไม่ work มันไม่ตรงรุ่นอ่ะ มันไม่ได้ก็คือมันไม่ดีอ่ะนะครับผมมันไม่ดีไม่เหมาะสมประมาณนี้นะครับผมค่า K เลือกให้ตามสเปคเรียบร้อยตัวนี้จะเอาไป remap หรือไม่ remap ใช้ได้ ตั้งรอบไว้ 15,000 14,000 กำลังสวยสำหรับก้านเดิม standard สลัก 12 มิลเนี่ยนะครับผมสลักไปก้าน12 เนี่ยดีสุด ต่อมาก็คือเรือน ชุด 50 มิลเนี่ยจะไล่น้ำมัน E20 E85 9195 นะครับที่นิยมก็คือ E20 E85 แล้วแก๊ส95 ผมแนะนำว่า ให้ยึดเรือน 27 ไว้ก่อน 26 ถ้ามี 26 อยู่แล้วก็ไม่ต้องซื้อ ใส่ได้เลยเดี๋ยวผม ยืดหยุ่นหัวฉีดให้ว่าต้องใช้เบอร์อะไรเดี๋ยวจัดการให้นะแต่ถ้ามี 27 อยู่แล้วก็ใส่ 27 ไป แล้วมีคำถามว่า 28 ใส่ได้ไหมได้แต่มันรถมันจะรอรอบรถมันจะเหี่ยวรถมันจะเหนื่อยอ่ะรถมันจะรอรอบอย่างจะยานอ่ะประมาณนั้น นะครับส่งหัวฉีดเดี๋ยวน้องคนนี้ที่สั่งเนี่ยจะไล่น้ำมันอะไรบอกพี่เดี๋ยวพี่บอกหัวฉีดให้ทีเพราะว่าแต่ละสเปค ใช้น้ำมันไม่เหมือนกัน ต่อมาก็คือปั๊มติ๊กที่น้องเขาสั่งไปเนี่ยผมจะบอกงี้ว่าปั๊มติ๊กเนี่ยช่วยได้เยอะเลยนะ แรงดันช่วงท้ายเนี่ยอย่ามองข้ามแต่วัยรุ่นหลายคนอาจจะมองข้ามไปแล้ว นะครับและอยากจะไปทำอย่างอื่นที่ให้มันแรงกว่าแต่มันไอ้พวกเนี้ยมันคือองค์ประกอบโดยรวมอ่ะ มันต้องมีนะครับผมแรงดันท้ายไม่ถึงปั๊มติ๊กก็ทำงานหนัก แผ่นชาร์จแบตเตอรี่ทุกอย่างทำงานหนักหมดเพราะมันดึงกระแสไฟมากนะครับผมแต่ผมไม่ ต้องเลยใส่ตรงรุ่นแล้วไม่ดึงกระแสไฟด้วยนะครับผมเป็นปั๊มติ๊กหมกนะใส่ได้เลยตรงรุ่นจะใส่รีเลย์ปั๊มติ๊กหรือไม่ใส่ก็ไม่มีผลไม่ต้องใส่ก็ได้หมกๆเลยก็ได้นะครับไม่ดึงกระแสไฟนะครับ แค่นั้นพอนะครับแล้วเพิ่มสมมติหัวฉีดเราสมมตินะเราใช้125 ซีซี เราขาดอีกประมาณ5 ซีซี 10 ซีซีพอจะเพิ่มเป็นหัวฉีด135ไม่มี นะครับ remap เก็บก็ไม่ได้ remap ก็สูงสุดและปรับโหมดก็สูงสุดและก็ยังไม่พอยังขาดอยู่5หรือ10นะครับผมปั๊มติ๊กเนี่ยจะช่วยตรงนั้นได้ทันทีเลยนะครับผมแต่ผมจะบอกนี้ว่าถ้า รถสมมุติรถเราหนาอยู่แล้วอะ ไปเพิ่มปั๊มติ๊กแน่นอนอาจจะทำให้รถหนาน้ำมันหนาไปเลยหนากว่าเดิมไปอีก นะครับผมกลายเป็นน้ำมันหนาวิ่งไม่ออกสะดุดนะครับผมเราต้องให้รถเราอะสมบูรณ์ก่อนถึงค่อยใส่เพิ่มไปพอเข้าใจบอนะครับเดี๋ยวมันจะไม่ work นะครับผม ทุกอย่างมันต้องลงตัวง่ายๆทีนี้ต่อมาเรื่องแผ่นคลัตช์สปริงคลัตช์นี่มันเป็นแผ่นคลัตช์สปริงคลัตช์แต่งนะครับผมแนะนำว่าใส่6ตัวไปเลยก็ได้ นะครับถอดมาแล้วแต่บางคนอ่ะบอกว่าบางทีแม่ขับ แอบแม่แต่งเพราะว่าของชุด50มิลเนี่ยจาก47เป็น50มิลเนี่ย มีลูกค้าอยู่คนหนึ่งน่าจะชลบุรีเขาสั่งผมไปแล้วเขาให้ผมบอกแม่เขาว่า <laughs> อันนี้ก็ไม่น่าทำนะแต่อันนี้บอกตรงๆนะว่าเขาบอกว่าแม่ว่ารถเขาลูกเบรกลูกติดจริงแหละลูกเบรกลูกติดจริงแต่ว่าเขาก็มาทำ50แต่ว่าให้บอกแม่เขาว่า รถมันพังแล้ว ให้แนะนำว่าทำ50เลยก็ได้เขามันคุ้มกว่าอะไรประมาณนี้ราคามันก็พอๆอะไรประมาณนี้ ผมก็เลยให้ทำ50ไปนะครับบอกแม่เข้าไปแม่เขาก็จัดการให้โอนมาแล้วก็จัดชุดไปนะครับแล้วก็ แผ่นคลัตช์สปริงคลัตช์ถ้าแม่ขับกลัวแม่รู้หรือแอบแม่แต่งก็ใส่3ตัวพอแล้วก็ใส่ของเดิม3ของแต่ง3แค่นั้นพอแผ่นคลัตช์ก็ใส่ไปเลยตามนี้นะครับก็ได้นะครับผมแล้วแต่ชอบนะครับผมทีนี้มาเรื่องประเก็นกระดาษอ่ะเดี๋ยวผมมีให้ประเก็นกระดาษลอง1แผ่น นะครับผมแล้วก็ประเก็นฝามีให้ทากาวเอานะแล้วก็คอลีดก็แต่งตามคอลีดเดิมเนี่ยแต่งขัดเก่าๆอ่ะเก็บงานหน่อยสักมิลนึงแล้วก็ตรงปากทางเรือนอ่ะนะครับผมสมมุติเราใส่เรือน27ก็แต่งให้ได้27ใส่26ก็แต่งให้มันได้26อย่าให้ปีกผีเสื้อของเรือนเนี่ย ไปเฉี่ยวไปชนนะครับผมให้มันลื่นอ่ะให้มันเปิดปิดสนิทนะครับผมตามประมาณนี้นะครับแล้วก็มาต่อมาก็คือระยะวาล์ว ID เสีย 0.06 ถ้าชอบเงียบกลัวแม่รู้แต่ถ้าอยากแรงๆเปิดแรงๆก็ ID เสีย 0.08 อาจจะมีเสียงระยะวาล์วนิดนึงแต่ผมรับประกันว่าแคมผมยังไงก็เงียบเงียบกว่าทั่วๆไปอยู่แล้วเพราะเป็นแคม CNC รับประกันว่าแม่นยำนะครับ ทีนี้ ต่อมาก็จะมีเรื่องสเตอร์นะครับผมสเตอร์จริงๆอ่ะ ผมจะให้ยึดไว้เลยนะครับผม14 27ไว้ก่อนนะแต่บางคนบอกว่าพี่14 27อ่ะมันจะรอรอบถูกต้องมันรอรอบแต่ว่าเมื่อรอบมันขึ้นมาอะไรรถมันจะไหลยาวเลยนะครับผมหรือเราวิ่งเป็นกลุ่มหรือวิ่งทริปอ่ะรถมันจะไหลยาวแล้วจีจะทะลุ148 150ไปไกลเลย พอเข้าใจมาแต่ว่าบางคนอาจจะแบบไม่ชอบแบบเอ้ยผมชอบนั่งขี่อ่ะอยากเต็มเร็วนั่งขี่แล้วก็ขึ้นสเตอร์หลังเอาก็ได้จาก27กลายเป็น28ก็ได้หรือ29ก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับยึดหน้า14ไว้ก็ได้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมทุกอย่างก็โดยรวมก็ประมาณนี้หมดเลยนะแล้วมาเรื่องพอร์ตทางเดิน ลืมบอกไปพอทางเดิน ไอเดียเสียก็เปิดข้างจากของเดิมฝาเดิมอ่ะเปิดข้างละ1มิลแล้วกรีดเบ้าฝาให้ได้50มิลนะครับผมหรือดูวิดีโอย้อนหลังก็ได้ผมทำวิดีโอไว้หรือใคร ไม่เข้าใจหรือว่าโอ้ยพี่ผมมือผมไม่ค่อยดีนิ้วโป้งไม่ค่อยดีขี้เกียจเลื่อนดูเดี๋ยววิดีโอหน้าเดี๋ยวพี่ลงให้แล้วกันเพราะว่ามีชุดแบบนี้เหมือนกันแต่ว่าเป็นชุดเต็มเลยมีฟงมีฝามีครบทุกอย่างครบทุกอย่างที่มันจะต้องใช้เลยเดี๋ยวพี่ลงวิดีโอให้แล้วกันนะครับจะได้เข้าใจง่ายๆว่าเฮ้ยฝาต้องเปิดอย่างนี้นะต้องทำอย่างนี้นะอะไรประมาณนี้เดี๋ยวพี่จัดให้ก็ได้อะง่ายๆดีเพราะว่าชุดแบบนี้มีเยอะส่งเยอะนะครับผมโอเค ไปแล้ววัยรุ่นใครอยากสั่งอะไรดูหน้าโปรไฟล์ TikTok พิมพ์เพจช่างตู่วัดหานหรือเพจช่างตู่วัดหาน WNracing นะครับทักทางใดทางหนึ่งนะแล้วก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยวัยรุ่นไปแล้วรักทุกคนโจโจ้